ครับผม เจ้าหล่อครับ นกดาวรุ่งครับผม นกฝึก ค่ายเอเต้ดอนบมครับ ริ้วหอยครับผม คารม พ่อไปวัดไปวาเนาะครับ เสียงกลาง แบ่งจากบ้านดอนบม จังหวัดขอนแก่นครับ เจิมเพนียดใหม่ครับผม เพนียดไม้แก่นขามพ่อกองครับ จัดแล้วครับ มันหมานนะครับมื้อนี้ เสียงจะเป็นเสียงน้อยแล้วครับ น้อยไปหากลางแล้วเบิ่งครับ แต่ว่าพอใส่ได้ครับ ใส่ต้นกระเดาครับ ประมาณจักชั่วโมงหนึ่งครับ ได้ยินแต่เสียงคู่ใส่กันครับ เห็นเงียบไปก็เลย ผมเลยมาเบิ่งครับ ใส่โพนครับ โพนขามโพนกระเดาครับ โพนนี้บ่เคยใส่จักเทื่อครับ มาต่อบ้านผู้สาวครับ อยู่อำเภอพลขอนแก่นครับ จัดแล้วครับ งาแม่แดแซมมาตะบานครับ เมื่อวานเอาบักหล่อไปต่ออยู่หนองก้น บ่ได้ครับ เลยบ่ออกจากเพนียดเลย เอาขึ้นรถมาขอนแก่นนำกันนะครับ จัดเลยครับ